ขออนุญาตให้เราแสดงความเห็นกันสักนิดหนึ่ง ว่า มันจบแล้วล่ะ น้องไบร์ทว่าจบไหม
จบแล้ว พอเห็น ปปช. น่ากลัวใช่ไหม?
คือมันก็คงจะเป็นมองมุมหนึ่งนะ มองมุมหนึ่ง เขาอาจจะบอกว่า โอ้โห แม่นยำเหลือเกินโหนสิริกัญญา
อืม
ว่าน่าจะไม่ผ่าน
ค่ะ
นี่ยังไม่ทันไปถึงศาลรัฐธรรมนูญซะด้วยซ้ำไปเนี่ยน้องไบร์ท
ค่ะ
คือถามว่าพรกกับพรบเนี่ยต่างกันยังไง มันต่างกันเยอะ
อืม
ท่านผู้ชม
ใช่
ผมต้องฟันธงเลย
อืม
ไม่มีวันที่จะออกพระราชกำหนดเพราะอะไรรู้ไหมน้องไบร์ท
อืม
พระราชกำหนดเนี่ยแปลว่ามีเหตุจำเป็นเร่งด่วนทางเศรษฐกิจใช่ไหม
อันมิอาจหลีกเลี่ยงได้
ไม่ใช่ตรงนี้เท่านั้น
ค่ะ
พระราชกำหนดเนี่ยแปลว่า พอออกปุ๊บมีผลใช้ทันที
อืม
แล้วเมื่อสภาถึงวาระเปิดขึ้นมาค่อยเอาไปพิจารณารับรอง
ใช่ ค่ะ
ถ้ารับรองแล้วถึงจะเปลี่ยนสภาพจากพระราชกำหนดเป็นพระราชบัญญัติแต่ความหมายคือมีผลใช้ทันที
ค่ะ
มีผลใช้ทันทีอะไร แปลว่าถ้าประกาศพระราชกำหนดครม.มีมติออกพระราชกำหนดกู้เงินห้าแสนล้าน ทำแล้ว แล้วหลังจากนั้น มีคนไปบอกว่าผิด
อืม
กฎหมายพรบการเงินการคลัง ถือว่าผิดสำเร็จ
พอได้ออกไปแล้ว
ก็มีผลแล้วไง
ค่ะ
ทำแล้ว
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นพรบพระราชบัญญัติมันมีเวลาให้ไปยื่น
อืม
น้องไบร์ท
ค่ะ
หรือก่อนที่พรบจะมีผลบังคับใช้ต้องผ่านขั้นตอนสภาผู้แทนวุฒิสภา เห็นชอบไหมประการใดเชื่อว่ามีคนยื่นแน่ และสามหน่วยวินิจฉัยมันจะเหมือนพระ พระราชบัญญัติกู้เงินสองล้านล้านพระกำหนดอะไรประมาณนี้เนี่ยว่ายังไงคือ ก็ ไม่ให้กู้
อืม
นึกออกใช่ไหม
ค่ะ
เพราะฉะนั้น ถ้าเป็นพระราชบัญญัติเนี่ยมัน มันจะถูกหน่วงและให้ศาลรัฐธรรมนูญ ประทับออกมา
อืม
ว่า วิกฤตไหม
ค่ะ
จำเป็นเร่งด่วนหรือเปล่า ท่านผู้ชม เพราะฉะนั้น เอาไปว่าพระกำหนดเนี่ยจบไป ถ้าฟังเหตุผลแบบรัฐบาลท่านนายกเศรษฐาก็คือ เราต้องการให้ผ่านการกลั่นกรองนะ และจะเป็นความชอบธรรมเพราะผ่าน ฝ่ายนิติบัญญัติ แต่อย่างที่บอกไป เดี๋ยวมาไล่ให้ฟังท่านผู้ชมขออนุญาตไปหาอะไรกินสักนิดหนึ่ง อย่าเพิ่งไปไหนนะเพราะอะไรรู้ไหม คือปปชเนี่ยเขียนสำนวนไม่ใช่สำนวนสำนวนด้านชี้มูลความผิด เขียนรายงานได้รัดกุมเหลือเกิน
ค่ะ
รัดกุมถึงขนาดเอามีข้อสงสัยก็ใช่ไหม เวลาการตีความต่างๆเนี่ยเขามักจะมีการหาคำนิยาม
อืม
อ่าเถียงกันใช่ไหมวิกฤตคืออะไรฝั่งหนึ่งก็บอกว่ายังไงอีกฝั่งหนึ่งก็บอกว่ายังไงปปช.เขียนรายงานโดยท่านสุภาประธานกรรมการคณะกรรมการชุดนี้ของปปช.เขียนบอกเลยอ๋อเดี๋ยวหาให้คำจำกัดความของคำว่าวิกฤต
อืม
เพื่อจะบอกว่ากรณีตอนนี้มันไม่วิกฤตยกธนาคารโลกแล้วใครจะเถียง
บอกเป็นนิยามของธนาคารโลกเลยนะคะ
น้องใบว่าไปเดี๋ยวพี่มา
ว่าคำว่าวิกฤตเนี่ยมันต้องมีเจ็ดด้าน
เดี๋ยวจะได้ไปหาแขกสักนิดหนึ่งจะถามคุณจุลพันธ์แกก็คงไม่พูดนะ
<laughs> ตอนนี้คุณผู้ชม
หรือจะเอาใครดีถามคุณภูมิธรรมเดี๋ยวบอกอย่าจินตนาการ
เออ คุณภูมิธรรมเมื่อวานให้สัมภาษณ์
อย่าเพิ่งท่าได้ไหม
ใช่ ถ้าเยอะแล้วก็จินตนาการไปเนี่ยค่ะ
อืม
คุณภูมิธรรมบอกอย่างนั้น
เดี๋ยวไล่ดู
อ้าว ลองดูนิยาม
เอาเรื่องเรื่องนิยามก่อนเลยวิกฤต
นิยามของธนาคารโลกว่าคำว่าวิกฤตเนี่ย
อันนี้อ้างอิงมาจากปปช
ใช่ค่ะคือ
ยังไม่ไปสักทีพี่
<laughs> ค่ะ คือในรายงานของปปช.ค่ะ เหมือนชี้ให้เห็นเลยว่าสถานการณ์เศรษฐกิจไทยยังไม่ได้อยู่ในระดับวิกฤต โดยในรายงานฉบับเนี้ยที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยค่ะ ร้อยกว่าหน้าเนี่ย แต่ว่าจะเป็นเนื้อ คือเป็น เป็น เป็นแนบท้ายเนี่ยประมาณ ห้าสิบ กว่าหน้า แล้วก็เป็นเนื้อส่วนข้างบนเนี่ยค่ะ นิยามคือมีการยกสถานการณ์วิกฤต เจ็ด ด้านตามนิยามของธนาคารโลกเอามานำเสนอ เจ็ด ด้านมีอะไรบ้าง อันนี้ตามนิยามธนาคารโลกเลยนะคะ ที่ปปช.เขาเอามาไว้ในรายงาน หนึ่ง วิกฤตสถาบันการเงินในด้านสภาพคล่อง ที่สถาบันการเงินมีสภาพคล่องไม่พอจ่ายเจ้าหนี้ และด้านการล้มละลายที่สถาบันการเงินมีกองทุนในอัตราส่วนไม่เพียงพอรับความเสียหาย เช่นการด้อยค่าของสินทรัพย์ ซึ่งไม่เข้าข่ายประเทศไทยไม่เข้ายังไม่วิกฤตข้อหนึ่ง ข้อสอง วิกฤตคือการไหลออกของเงินทุนระหว่างประเทศอย่างรุนแรง และดุลการชำระเงิน ซึ่งสูญเสียเงินทุนสำรองระหว่างประเทศเฉียบพลันและรุนแรง ประเทศไทยเกิดไหม ไม่มี อ่ะ ไม่เข้า ไม่วิกฤต ข้อสาม วิกฤตค่าเงินค่ะ ก็คือค่าเงินอ่อนค่าแบบเฉียบพลันและรุนแรงของเราใช่ไหม ไม่ใช่ ข้อสี่ วิกฤตหนี้ที่การชำระเงินต้นและดอกเบี้ยไม่ได้ตามกำหนดในวงกว้างของเราเข้าไหม ไม่เข้า ข้อห้า วิกฤตการเติบโตทางเศรษฐกิจที่ จี ดี พี หดตัวฉับพลันและรุนแรง อันนี้ก็ไม่เข้า ข้อ หก วิกฤตการคลังที่การคลังมีรายรับไม่พอรายจ่ายเรื้อรังยากลำบากในการชำระคืนหนี้ เราก็ไม่เข้าอีก และสุดท้ายนิยามของธนาคารโลกค่ะ วิกฤตที่ เจ็ด คือวิกฤตเงินเฟ้อ อัตราเงินเฟ้อสูงเกิน สี่เปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน ประเทศไทยเป็นแบบนั้นไหม คำตอบก็คือไม่เป็น ปปช.ก็เลยชี้ให้เห็นเลยว่าสถานการณ์เศรษฐกิจไทยยังไม่อยู่ในระดับวิกฤตค่ะ
นี่ แล้วใครจะไปเถียง
อืม
คือฝั่งรัฐบาลเนี่ยพยายามจะบอกว่าเออจะต้องรอให้ติดลบเลยเหรอ จี ดี พี
อืม
ถึงจะวิกฤต ไปถามชาวบ้านดูว่าวิกฤตหรือยัง
ค่ะ
มันไม่จำเป็นต้องรอให้ติดลบแค่การเติบโตต่ำกว่าศักยภาพปปช.ยังเขียนเลยเป็นแค่การเติบโตต่ำกว่าศักยภาพ
ใช่ใช่
นี่คือถ้าพูดแบบภาษาชาวบ้านดักไว้หมด
อืม
น้องไบรท์
ใช่ค่ะ
พี่ใช้คำอย่างนั้นเลยนะ
ก็คือเจ็ดด้านที่ว่านิยามธนาคารโลกคำว่าวิกฤตก็คือไม่วิกฤตแล้ว แล้วก็ยกตัวอย่างด้วยค่ะว่าวิกฤตในรอบ ยี่สิบห้า ปีที่ผ่านมาที่มีการออกกฎหมายเพื่อกู้เงินเนี่ยยกตัวอย่างว่ามันมีอะไรบ้าง
เออ
อ่ะมีวิกฤตต้มยำกุ้ง
นั่น
ปี สี่สิบ ปี สี่สิบเอ็ด ตอนนั้น จี ดี พี ติดลบมากกว่า เจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ และ
โดยเป็นเงินสำรองเหลือแค่แปดร้อยล้านดอลลาร์
ค่ะ
แล้วต้องออกพระราชกำหนดตอนนั้นกองทุน เอฟ วาย ดี เอฟ ก็คือกองทุนเอาไปอุดหนุนแก้ปัญหาสถาบันการเงินล้ม หนึ่งจุดสองแปด ล้านล้าน
ค่ะ
อันนั้นนะวิกฤตนี่ปปชยกให้ดูเลย
ใช่ ยกให้ดูค่ะ
วิกฤตที่สอง
วิกฤตแฮมเบอร์เกอร์ตอนปี ห้าหนึ่ง ถึงปี ห้าสอง จี ดี พี ติดลบ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ยุคนั้นสมัยนั้นรัฐบาลคุณอภิสิทธิ์ต้องออกพระราชกำหนดไทยเข้มแข็ง
สี่แสนล้านบาท
ใช่ไหม
ใช่
รัฐบาลอภิสิทธิ์นะ
ค่ะ
แล้วมาถึงยุคโควิดรัฐบาลประยุทธ์จันทร์โอชาตอนนั้น จี ดี พี ติดลบ
จี ดี พี ติดลบไป หกจุดสองเปอร์เซ็นต์ ช่วงปี หกสอง ถึง หกสี่
รัฐบาลออกพระกำหนดกู้เงินสองครั้งครั้งแรกหนึ่งล้านล้านครั้งที่สองอีกห้าแสนล้าน
รวมก็เป็น หนึ่งจุดห้า ล้านล้านบาท
ในขณะที่ตอนนี้ปปช.ก็บอกเลยทุกหน่วยงานประมวลตัวเลขรวมกันแล้วเป็นยังไงต้องไป
อืม
มันยังไม่ติดลบนี่
ใช่ค่ะ
บวกเลยใช่ไหม
ไม่ว่าจะเป็นอ่าสภาพัฒน์สภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติที่คาดการณ์แนวโน้มเศรษฐกิจไทยขยายตัวร้อยละ สองจุดห้า ก็คือบวก
เออ
สองจุดห้า แบงก์ชาติคาดการณ์ขยายตัวร้อยละ สองจุดสี่
อืม
และมีข้อมูลจากหลายหน่วยงานอย่างเช่นแบงก์ชาติ สสช สภาพัฒน์นักวิชาการเศรษฐศาสตร์อาจารย์มหาวิทยาลัยวิเคราะห์สภาวะเศรษฐกิจปัจจุบันว่าไม่เข้าข่ายวิกฤตไม่ใช่ไม่เข้าข่ายอย่างเดียวไม่เห็นสัญญาณวิกฤตเศรษฐกิจไทยค่ะ
อืม
แต่ยอมรับว่าอาจจะเจริญเติบโตลักษณะชะลอตัวหรือต่ำกว่าศักยภาพ
เห็นไหม
อืมคือยอมรับว่าโตแบบชะลอตัวหรือต่ำกว่าศักยภาพ
บอกกันไหม คือไม่ว่ามีประตูไหนดักไว้หมดอ่ะ
อืม
หรือยังไงอีก
แล้วก็บอกว่าเมื่อเทียบกับ เมื่อเทียบภาวะเศรษฐกิจปัจจุบันกับภาวะเศรษฐกิจอย่างเช่นช่วงต้มยำกุ้งช่วงน้ำท่วม <coughs> ช่วงโควิดพบว่ายังไม่เข้าข่ายภาวะวิกฤตเศรษฐกิจ
อ่ะส่วนอีกข้อหนึ่ง พระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังมาตราห้าสิบเจ็ด การกู้เงินตามมาตราห้าสิบสามและมาตราห้าสิบหก จะทำได้แต่เฉพาะเพื่อใช้จ่ายตามแผนงานหรือโครงการที่มีความคุ้มค่า
ทางเศรษฐกิจหรือสังคม
คุ้มค่า คุ้มค่า ถามว่าปปชเขียนไหมในรายงานกรรมการชุดคุณสุภาปิยจิติอดีตกรรมการปปชอย่างที่ผมบอกไป
เขียน
เขียนสิ เขียนว่ายังไง ข้อมูลสำนักงบประมาณของรัฐสภา ประเมินผลกระทบด้านการคลังที่สำคัญของโครงการดิจิทัลวอลเล็ต จะมีภาระดอกเบี้ยและหนี้สาธารณะเพิ่มขึ้น หนึ่งหมื่นห้าพัน หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย ล้านบาทต่อปี สัดส่วนหนี้สาธารณะต่อ จี ดี พี เพิ่มขึ้นร้อยละ สองจุดห้า การชำระต้นเงินกู้เพิ่มจากเดิมปีละ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน ล้าน แล้วก็สรุปว่าการจะกระตุ้นเศรษฐกิจต้องคำนึงถึงความคุ้มค่าและมีความจำเป็นเพียงใด ตลอดจนผลกระทบภาระทางการเงินการคลังในอนาคต ในกรณีจำเป็นต้องดำเนินนโยบายช่วยเหลือประชาชนภายใต้ภาวะเศรษฐกิจที่ไม่เข้าขั้นวิกฤตย้ำอีก
เออ
ย้ำอีก
ไม่เข้าขั้นวิกฤตตามนิยามวิกฤตเศรษฐกิจของธนาคารโลกค่ะ
อืม
แล้วก็บอกว่าการจัดลำดับความสำคัญการพิจารณากลุ่มเป้าหมาย
อืม
นะคะ ต้องการความช่วยเหลืออย่างแท้จริงอย่างเช่นกลุ่มที่มีรายได้ต่ำกว่าเส้นความยากจน
นั่นก็คือกลับมาให้คนได้บัตรคนจนนั่นแหละ
อาจจะเป็นทางเลือกที่ไม่ส่งผลกระทบต่อการคลังโดยเฉพาะดอกเบี้ยและสัดส่วนของหนี้สาธารณะได้มากกว่า
มองก็ต่อไปอีกประเด็นความเสี่ยงด้านกฎหมายอันนี้บอกเอาไว้เลยที่บอกว่าใครอ่าน คนที่จะตัดสินใจออกพรบปปชเขาบอกแล้วนะ กรณีจำนำข้าวน้องไบร์ทเคยจำได้ไหม คำพิพากษาของศาลฎีกา
ค่ะ
ระบุ ถึงแม้ปปชเตือนแล้วก็ยังไม่ฟัง
อ่ะใช่ใช่
จำได้ไหม
จำได้ค่ะ
อ่ะ ความเสี่ยงด้านกฎหมาย
บอกการดำเนินโครงการ ดิจิทัลวอลเล็ต ต้องชอบด้วยกฎหมายต้องรักษามาตรฐานวินัยการเงินการคลังเงื่อนไข การใช้วิธีกู้เงินจะทำได้โดยอาศัยอำนาจการตรากฎหมายขึ้นเป็นการเฉพาะ
อืม
และเป็นกรณีที่มีความจำเป็นเร่งด่วนเพื่อแก้ไขวิกฤตประเทศ
อืม
โดยไม่อาจตั้งงบรายจ่ายประจำปีได้ทัน
อืม
ดังนั้นรัฐบาลต้องพิจารณาอย่างรอบคอบ จะเป็นกรณีจำเป็นต้องดำเนินการโดยเร่งด่วนและต่อเนื่องเพื่อแก้ปัญหาวิกฤตของประเทศหรือไม่
ย้ำอีก
มันก็จะเป็นคีย์ตรงนี้นะคะจำเป็นต้องดำเนินการเร่งด่วนต่อเนื่องเพื่อแก้วิกฤตของประเทศหรือไม่ แต่จากข้อมูลด้านเศรษฐกิจที่สรุปชัดเจนว่าสภาวะเศรษฐกิจปัจจุบันยังไม่เข้าข่ายวิกฤต ดังนั้น
ดังนั้น
หากรัฐบาลจะตราพรบกู้เงิน ห้าแสนล้านบาทเพื่อเอามาใช้ในโครงการ จึงควรพิจารณาอย่างรอบคอบ มิเช่นนั้นจะมีความเสี่ยงผิดเงื่อนไขตามพรบวินัยการเงินการคลัง
รวมถึง
ผิดพรบเงินคงคลัง ผิดพรบเงินตราหรือไม่ รัฐบาลต้องพิจารณาอย่างรอบคอบ ไม่ให้ขัดหรือแย้งต่อบทบัญญัติกฎหมาย
เอาทีมงานโน้ตเป็นกราฟิกเก็บเอาไว้ มีความเสี่ยงที่จะผิด เงื่อนไขตามพรบวินัยการเงินการคลังฉบับที่หนึ่งนะ ผิดพรบเงินคงคลังฉบับที่สองพรบเงินตราฉบับที่สาม รัฐธรรมนูญฉบับที่สี่นี่มีความเสี่ยง และแน่นอนท่านผู้ชม ข้อเสนอแนะต่างๆก็ไล่เรียง มันก็ย้อน วนอยู่กับประเด็นเรื่องความเสี่ยงทั้งสี่ข้อนี่แหละ
อืม
คำแนะนำก็เพื่อจะหลีกเลี่ยงความเสี่ยงต่างๆเนี่ยยกเป็นตัวอย่างเห็นไหม คำแนะนำข้อสาม ตัวเลขภาวะเศรษฐกิจของหน่วยงานต่างๆปรากฏอัตราความเจริญโตประเทศไทยยังไม่เข้าข่ายภาวะวิกฤตเศรษฐกิจเนี่ยมันก็จะย้ำวนกันอยู่อย่างเงี้ย ห้าสิบเจ็ดหน้าไปดูจริงๆมันจะวนอยู่ตรงเนี้ย น้องไบรท์
ค่ะ
วิกฤตไหมคุ้มค่าไหมผิดกฎหมายไหม
อืม
ไม่นับเรื่องความเสี่ยง จากกรณี หาเสียง โดย ไม่สามารถที่จะทำตามที่ได้หาเสียงเอาไว้ ว่าจะให้เป็นการทั่วไปถูกไหม
ค่ะ
จะเปลี่ยนมาเป็นการให้ไม่ใช่ทั้งหมด หาเสียงบอกก็จะไม่กู้ จะเอาเงินมาจากไหนหนึ่งสองสามปปช.ก็เขียนรายงานฉบับนี้โดยคณะกรรมการชุดคุณสุภาเนี่ยว่า ถึงเวลาก็ต้องมากู้
อืม
ซึ่งไม่ตรงกับที่หาเสียง
อืม
นี่นี่ยกเป็นตัวอย่างมีการกระตุ้นกกต.ด้วยนะ น่าจะไปดำเนินการตรวจสอบกรณีไม่ปฏิบัติตามตามที่หาเสียงไว้
อืม
อันนี้ในมุมโสดไม่ทำอาจจะโดนนะเนี่ย
อืม
อ้าว ให้กกต.ตรวจสอบไง
ค่ะ
ไม่ทำตามที่หาเสียงไว้
อืม
แต่แน่นอน ฝ้ากของผู้สนับสนุนพรรคเพื่อไทยหรือคนที่ติดตามเรื่องนี้ก็จะบอกว่า นี่ก็จะเป็นเกมสกัด นโยบายเรือธงของพรรคเพื่อไทย
ค่ะ
ซึ่งเป็นการรัฐบาล แล้วกลายเป็นว่าองค์กรอิสระ จะมาเป็นผู้กำหนดเลย แต่ขณะเดียวกันอีกฝั่งหนึ่งก็บอกว่าก็จะเป็นทางลงให้กับรัฐบาลเพื่อไทย
อืม
ว่าถ้าทำไป เขาบอกว่ามันผิดหนึ่งสองสามสี่หรือทำไม่ได้ นึกออกใช่ไหม
ค่ะ
เออมันก็จะเป็นทางลงนะ ขณะเดียวกันพอลงปุ๊บ ฝั่งเพื่อไทยก็บอกอ่ะถ้าเกิดฉันลงอย่างนี้เธอก็จะกลับมาบอกอีก หาเสียงแล้วทำไม่ได้อีกแล้ว
อืม
เออ เออยังไงต่อ และอย่างที่บอกไปเมื่อวานนี้ท่านผู้ชมฮะ ก็มีคำแนะนำไงจากปปชเนี่ยน้องไบร์ท
ค่ะ
คำแนะนำก็คือให้จ่ายเฉพาะคนที่มีรายได้ต่ำกว่าเส้นความยากจน
ใช่
ซึ่งต่ำกว่าที่โมเดลรัฐบาลจะทำนะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าของรัฐบาลนี่กำหนดเงินเดือน เจ็ดหมื่น เงินในบัญชีเงินฝาก
ฝาก
ห้าแสน
อืม
ใช่ไหมคะ ตัดออกไปแค่บางส่วน
อืม อืม
จริงๆรัฐบาลอยากจะทำทั้งหมด แต่ว่าเหมือนท่านนายกเคยให้สัมภาษณ์ว่าท่านท่านก็ฟังความเห็นนะ ท่านก็เลยตัดออกไปส่วนหนึ่ง แต่ถ้าดูจากรายงานปปชเนี่ยคือ ให้ ให้ให้กลุ่มที่มีรายได้ต่ำกว่าเส้นความยากจนก็คือเป็นกลุ่มเปราะบางอะค่ะ
อ่าเดี๋ยวผมก็จะดูตรงนี้สักนิดหนึ่งเมื่อวานนี้ เอ่อคุณนิวัฒน์ชัยเกษมมงคล แม้มันจะเผยแพร่ออกมาแล้วมันเป็นเล่มอ่ะท่านผู้ชมเห็นหน้าปกใช่ไหม
ใช่นั่นแหละ
แล้วพิมพ์ออกมาเป๊ะเลย จะมาบอกว่าใครทำเฟซขึ้นมาเหมือนบัญชีทวิตเตอร์ปลอมพี่คงจะไม่ได้อะเพราะมันห้าสิบเจ็ดหน้านะ และปรากฏว่าท่านเลขาปปชว่ายังไง
ท่านบอกว่า
นิวัฒน์ชัยเกษมมงคลพยายามจะบอกว่าปปช ไม่ได้มีอำนาจไปสกัดกั้นโครงการอะไรแต่ประการใด
อ่า
อันนี้ประเด็นหนึ่ง
ค่ะ
แต่ประเด็นหนึ่งท่านก็บอกว่า กรณีกรรมการเพื่อศึกษาและดำเนินการรับฟังความเห็นเกี่ยวกับนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตที่มีคุณสุภาปิยจิตติกรรมการปปชเป็นประธานสรุปผล ส่งให้ที่ประชุมปปชแล้วแต่ ยังไม่ได้มีมติ จากปปชบอร์ดชุดใหญ่ตรงไหน ยังไม่มีมติบอร์ดใหญ่ส่งให้รัฐบาลไปพิจารณา เพียงแต่เพิ่งพิจารณารายงานสรุปไปแค่ครั้งเดียว
ใช่ค่ะ
ครั้งเดียว
ก็คือเข้า
เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
ใช่เข้าที่ประชุมปปชไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วครั้งเดียว
และอยู่ระหว่างการพิจารณาว่ามีข้อมูลครบถ้วนเพียงพอแล้วหรือยัง
แล้วก็ที่ประชุมในวันนั้นได้มอบหมายให้กรรมการปปชแต่ละท่านเนี่ยเอากลับไปดูรายละเอียดค่ะว่าจะมีข้อท้วงติงหรือข้อเสนอแนะเพิ่มเติมอีกหรือไม่
อืม
ทีนี้นักข่าวก็ต้องถามท่านว่าแล้วกำหนดหรือยังว่าเดี๋ยวจะเข้าที่ประชุมปปชอีกครั้งเมื่อไหร่
อืม
อันนี้ท่านบอกยังไม่ได้กำหนดนะคะและถามว่าแล้วเนี่ยที่เขาออกมาเผยแพร่มันเห็นเป็นเล่มกันแบบนี้เลยเนี่ยมันใช่ใช่ไหมคะ
อืม
ท่านบอกยังยืนยันไม่ได้ว่าเอกสารที่มีการเผยแพร่ทางสื่อมวลชนเป็นของจริงหรือไม่
แหม คือ ขึ้นสิ
ทางปปชได้ส่งรายงานแล้วก็เป็นข้อเสนอแนะที่ทางปปชศึกษาไปให้ทางรัฐบาลแล้วใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ครับผมยังไม่ได้ส่งครับ
ตามที่ทางท่านกรรมการชุดท่านสุภาเสนอมาเนี่ยค่ะ เป็นไปตามที่มีรายงานที่ปรากฏออกมาทางหน้าสื่อไหมคะ ที่บอกว่า
อืม ผมผมไม่ยืนยันนะไม่ยืนยันตอนนี้ผมคิดว่าต้องรอคณะกรรมการแอปพูไปครั้งนะครับถึงจะนั่นได้นะครับเพราะการออกข่าวหรือการปล่อยข่าวอะไรมามันก็มีผลกระทบคือรายงานเนี่ยเป็นเพียงข้อเสนอต้องนำเสนอคณะกรรมการปปชพิจารณา
ค่ะ
และมีความเห็นเพราะอำนาจอยู่ที่คณะกรรมการปปชไม่ใช่คณะกรรมการของชุดท่านกรรมการสุภาเพราะฉะนั้นคณะกรรมการมีมติยังไงถึงจะแถลงข่าวได้
ค่ะ
ว่าเห็นด้วยไหมหรือไม่เห็นด้วยอย่างไรหรือทบทวนหรือปรับปรุงอย่างไรไม่ได้บอกให้ชุดท่านสุภาไปทบทวนครับเป็นเรื่องของคณะกรรมการจะพิจารณาเอง
ก็คือว่าให้ปปช.แต่ละท่านไปดู แล้วเดี๋ยวเขาเอากลับมาเข้าในที่ประชุมอีกทีหนึ่ง
ครับ ครับผมครับว่าจะมีข้อท้วงติงมีข้อเสนอแนะมีการปรับปรุงอะไรยังไงหรือไม่
ค่ะ แล้วจะเอาเข้ากรรมการชุดใหญ่เมื่อไหร่อะคะ
อืมยังไม่ทราบนะครับเพราะว่าต้องรอ feedback กลับมาจากกรรมการแต่ละท่านก่อน
ก็คือ คือรายงานของกรรมการชุดคุณสุภา
ค่ะ
ยังไม่ final
ใช่
มันก็มีสองอย่างอย่างหนึ่งก็คือเออยังเข้มข้นไม่พอไปเอาข้อมูลหลักฐานมาใส่เข้าไปอีกซึ่งหลายคนบอก เออพอจะต้องร้องขอชีวิตแล้วเนี่ย พอแล้ว พอแล้วพอแล้ว แต่อีกมุมหนึ่ง ยกเว้นกรณีที่บอร์ดปปชอาจจะไม่เห็นด้วย
อืม อา อา
อ่าไม่เห็นด้วยว่านี่ไปสรุปว่าเขาวิไม่วิกฤตไม่คุ้มค่า หนึ่งสองสามสี่ห้าปปชใหญ่ไม่เห็นด้วยอันนี้อีกแบบหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ถูกไหมน้องใบ
ใช่ ๆ
มันอาจจะได้ทั้งสองอย่าง
ค่ะ
แต่อย่างที่ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยว่าจะเพิ่มตรงไหน พี่คิดว่ามันต้องร้องเพลงของพี่แจ้แล้ว
เพลงอะไรคะ?
พอแล้วพอแล้ว ไม่เคยได้ยินเหรอ
เคยได้ยินแต่ของพี่กี้
ที่เป็นเสียงครวญครางเลยอ่ะ
ที่ อ พี่กี้ อลิสมันไม่ใช่เหรอคะ?
อันนั้นร้องยังไง
พอแล้วพอช้ำใจแค่เพียงนี
อันนั้นก็ได้นะมัน้ก็เข้านะ
พอ วอนขอวอนขอใครรักษาแผลใจ
อืม
ร้องได้แค่นี้ค่ะ ตกลงถอนใจ
อันนั้นของพี่แจ๊ค
ยอมยกธง
ฮะ
เออ ใช่ เพลงพี่กี้ อลิสมันใช่เปล่า?
เอาเนื้อมาไว้น้องใบพร้อม อีกอันหนึ่งเพลงอะไรนะของพี่แจ้ โทรสามสามีใช่ อะไรนะ
<laughs>
ที่บอกสายตาเธอบ่งบอกพอแล้วพอแล้วอะไรประมาณเนี้ย ไม่คุ้นเหรอ
เห็นใจกันอย่าหลอกจะรักใครไม่ต้องห่วงอย่าลวงฉันเลยนั่นเหรอคะ
ใช่ใช่ใช่ประมาณนั้นนะ
ถึงต้องช้ำใจตายฉันก็พร้อมยอมตาย
เออ
อย่างไรทนได้เสมอ
ที่มีเสียงครวญคราง
ร้องอย่าร้องไห้เสียน้ำตา
อันนี้เพลงนึงเอาเนื้อมาน้องใบได้
อะไรนะคะ ชื่อเพลงแสนรักเหรอคะ
แสนรักหรือเปล่า ไม่รู้อันนี้ไม่รักหรอก
เอาเพลงพี่กี้อลิสมัน
น้องพร้อมเพื่อจะประกอบรายการวันนี้ท่านผู้ชม พี่พุทธพูดขนาดนี้แสดงมันจบยิ่งกว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่รู้ เอ้า เกิดเราจะไม่รู้เหรอเกิดรัฐบาลเพื่อไทยท่านกินดีมีหัวใจเสือ ใช่ไหม
ท่านกล้าหาญน่ะเหรอคะ
เอ้า เราจะไปรู้เหรอ ผมเพียงแต่ตั้งข้อสังเกตว่าไม่ว่าจะแง่มุมไหนรายงานของคุณสุภา กรรมการชุดนี้ซึ่ง
ค่ะ
ยังไม่ final โดยบอร์ดปปช
อืม
เราบอกอย่างนั้นละกัน
ค่ะ
คือดักไว้หมด
มัน มันครบถ้วนทุกประเด็นเลยนะคะ
คือถ้าจะอ้างอะไรเนี่ยดักไว้หมดแล้ว
เออ ใช่ อืม
อ่า
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ไหม อันนี้คิดแบบวิเคราะห์ข้อที่สองตะกี้พี่จะพูดถึงอะไรกรรมการในชุดของคุณสุภาเนี่ย
อืม
มีแบงค์ชาติมีไหมมี สภาพัฒน์มี สำนักงานเศรษฐกิจการคลังมี
อืม
และอย่างน้อย สามสี่ หน่วยงานทางเศรษฐกิจ จะต้องอยู่ในบอร์ดดิจิทัลจะเป็นคนเดียวกันหรือเปล่าไม่รู้แต่ในนามหน่วยงาน
อืม อืม
ก็จะต้องไปตอบคำถามเดียวกันเนี่ย
อืม
วิกฤตไหม ถ้าเกิดบอกกับกรรมการชุดคุณสุภาบอกอ๋อไม่วิกฤต แต่ไปบอกกับบอร์ดชุดใหญ่วิกฤตมันแปลกไหม
แปลก เขาต้องบอกแบบเดียวกัน
แบงค์ชาติอย่างเงี้ย
อืม
เออ
เออ
ก็เป็นแต่เพียงการตั้งข้อสังเกตแต่รัฐบาลจะหาวิธี
อืม
ฝ่า เพื่อจะเดินหน้าดิจิทัลวอลเล็ตยังไงซึ่งณขณะนี้มันมีทางที่เมื่อวานนักข่าวถามคุณจุลพันธ์ไง ลดออกมาเป็นสามแสนล้าน
เออ
ซึ่งให้เฉพาะคนถือบัตรคนจนนั่นเองน้องไบรท์
ซึ่งคุณจุลพันธ์บอกว่าไม่เคยมีการคุยกันเลยนะคะ เห็นแต่ในข่าวอย่างเดียวที่ว่า ห้าแสนล้านลดลงมาเหลือ สามแสนล้าน ยืนยันว่าการประชุม ดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ย เกือบทุกคณะคุณจุลพันธ์เข้าหมด ไม่มีการคุยประเด็นนี้ ไม่เคยได้ยินตัวเลข สามแสนล้าน ไม่มีแผนสองด้วย เดี๋ยวรอดูตรงนี้ให้จบให้เรียบร้อยก่อน
ถ้าเป็นกรณีสามแสนล้านให้เฉพาะคนถือบัตรคนจนนั้นต้องไปนะ
ค่ะ
แบงค์ชาติก็บอกว่าอย่างนี้ถูกไหม
ใช่
อ่าปปชก็บอกอย่างนี้ถูกไหม
ใช่ ข้อเสนอแนะของปปช.
และใครจะมาผิดบอกเอาเขาว่าอย่างนี้ไง
อืม
แต่ขณะเดียวกันก็จะถูกทางการเมืองอีกซีกหนึ่งบอกไหนบอกกระตุ้นเศรษฐกิจมาทำนโยบายสงเคราะห์ ทั้งขึ้น ทั้งล่องนะ
ค่ะ
ฟังท่านรัฐมนตรีช่วยรัฐมนตรีเหนียมสักนิดหนึ่ง
ทีนี้ก็ยังตั้งเป้าเหมือนเดิมครับยังตั้งเป้าเช่นเดิมครับเวลาเริ่มกระชั้นก็ต้องยอมรับผมไม่ได้ปฏิเสธนะครับแต่ว่าเมื่อทางปปช.และก็คณะกรรมการกฤษฎีกาเนี่ยได้มีความเห็นเข้ามานะครับในฐานะของคณะกรรมการนโยบายเนี่ยเราก็มีหน้าที่ต้องรับฟังให้รอบด้านเมื่อข้อแนะนำข้อเสนอแนะเป็นอย่างไรแล้วเนี่ยเราสามารถปฏิบัติตามเพื่อที่ ข้อห่วงใยต่างๆจะคลายใจลงได้หรือไม่เพียงใดนะครับแล้วจึงตัดสินใจต่อครับ
ก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวว่ารัฐบาลอาจจะลดขนาดโครงการลงแล้วก็
อันนั้นไม่มีเลยครับไม่ไม่มีการพูดคุยกันเลย ผมก็เห็นข่าวเช่นเดียวกันนะครับที่บอกว่าอะไรนะ ห้าแสนเหลือสามแสนอะไรเนี่ยแล้วจะไปใช้งบประมาณปกตินะครับอันนี้ก็ ไม่มีการพูดคุยประเด็นนี้เลยไม่มีตัวเลขสามแสนด้วยนะครับก็ไม่แน่ใจว่ามาจากทางไหน
แต่การออกพรกเนี่ยเป็นเป็นหนึ่งใน solution นะครับ ถ้าเกิดออกพรบไม่ได้
ขึ้นกับสถานการณ์ ขึ้นกับสถานการณ์ครับมันยังไม่ได้คิดดีกว่า นะครับใช้คำว่ายังไม่ได้พิจารณาการออกพรกเป็นอำนาจของคณะรัฐมนตรีอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นมัน เอ่อเป็นอำนาจที่เราสามารถทำได้ตลอดเวลาแต่ว่าขณะนี้ไม่ได้หยิบยกมาพูดคุย
นั่นแหละท่านผู้ชม ก็มีมุมน้องไบร์ทถามพี่ว่าเอ๊ะ คุณแขกคำผกาว่ายังไงบ้างเรื่องนี้
ค่ะ
เบิร์นพี่ได้เห็น
ค่ะ
ว่า บรรดาคนที่สะใจกับการที่ปปชซึ่งเป็นองค์อิสระ
อืม
มาขัดขวางนโยบายของฝ่ายการเมืองหมายถึงที่เจ้าวอลเล็ต ก็ขอให้รู้ไว้นะ มันก็ไม่ต่างอะไรกับการที่คุณไปสนับสนุนการขัดขวางการพัฒนา โดยองค์กรอิสระทั้งหลายโดยอ้างอิง เรื่องทำนองนี้ยกตัวอย่างในอดีตที่ผ่านมา
ค่ะ
ไม่ว่าเป็นกรณี การปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานประเทศสองล้านล้านอย่างที่เป็นต้นประมาณนั้นนะถ้าผิดเดี๋ยวเดี๋ยวคุณแขกจะว่าเอา
อืม อ๋อ ไบร์ทเห็นแวบ ๆ เหมือนกันใน Twitter เมื่อวาน
อ่ะเนี่ยน้องไว้ถามมาพี่ก็ตอบไปเท่านั้นเอง
ค่ะ ค่ะ
ท่านี้ อ้าวท่านผู้ชมคิดเห็นยังไงล่ะ ดิจิตอลวอลเล็ต มันยากแล้วนะ
อืม
แต่มันก็ต้องดูเรื่องที่คู่ขนานขึ้นมาคือเรือธงของรัฐบาลอีกเรื่องหนึ่งเรื่องอะไร แลนบริดจ์
อา
แลนบริดจ์ท่านผู้ชม
ค่ะ
ผมจะบอกว่า